ค่ะกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นทางกรมบัญชีกลางเองรวมถึงทางผู้แทนจากสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังนะคะต้องขอขอบพระคุณ ท่าน คณะกรรมาธิการนะคะรวมถึง ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะคะที่กรุณาได้ให้ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดทำรายงานการรับจ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณซึ่งน่าจะได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นในในปีต่อๆไปนะคะอย่างไรก็ตามนะคะขออนุญาต นำเรียนในเรื่องของประเด็นที่ทางท่านประธานคณะกรรมาธิการได้กรุณาให้ข้อสังเกตและก็ข้อเสนอแนะเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของรายได้นะคะหรือว่างบประมาณรายจ่ายหรือเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีแล้วก็ การใช้จ่ายเงินคงคลังนะคะซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ท่านกรุณาได้ให้ข้อสังเกตและก็ข้อเสนอแนะเนี่ยค่ะก็ก็นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การกู้เงินด้วยนะคะท่านที่ท่าน บอกว่าควรจะมีการ พิจารณาในเรื่องของการการกู้เงินให้สอดคล้องกับรายได้นะคะอันนี้ก็ คงนำเรียนท่านว่าเป็นประเด็นที่ทาง กระทรวงการคลังนะคะขออนุญาตว่าพูดว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าทุกเรื่องที่เป็นภาระกับงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือว่าภาระของเงินคงคลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงการคลังได้ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะท่าน รวมถึงในส่วนของรายได้ของรัฐพาณิชย์ต่างๆนี่นะคะในส่วนของ รัฐวิสาหกิจเองอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านสักนิดนึงค่ะว่า สำหรับรายได้ของ รัฐพาณิชย์ในกลุ่มบางกลุ่มที่ท่านบอกว่าอาจจะไม่ได้มีรายรับในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกส่วนนี้ค่ะขอนำเรียนท่านว่า ส่วนหนึ่งได้มีการ จัดเก็บในในลักษณะของคือมีการนำส่งในลักษณะของเงินปันผลนะคะท่าน มีแฝงอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของรายได้พิเศษจากรัฐวิสาหกิจซึ่งจะมีตัวเลขอยู่แต่ว่าอาจจะ เป็นภาพรวมอยู่ในนั้นแต่ว่านำเรียนท่านว่าในส่วนของอย่างสาขาพลังงานนะคะท่านก็ จะมีในส่วนของรายได้เงินปันผลนี้ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านอย่างนี้เป็นต้นค่ะก็นำเรียนท่านว่าส่วนหนึ่งก็มีในส่วนของ สี่ห้าสาขาที่ท่านกรุณานำเรียนเนี่ยก็มีการนำส่งในลักษณะของเงินปันผลหรือว่ารายได้พิเศษของรัฐวิสาหกิจอยู่นะคะ ในส่วนของ งบประมาณรายจ่ายค่ะในส่วนของงบประมาณรายจ่ายกรณีที่ มี การใช้จ่ายเงินซึ่งอาจจะใช้จ่ายได้ไม่ไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะแล้วก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่ต้องพับไปรวมถึงในเรื่องของงบประมาณที่พับที่เกิดจากการการเงินไม่เบิกเหลื่อมปีกรณีเหล่านี้ค่ะเราก็ ขออนุญาตรับประเด็นของท่านว่าปีต่อไปเราอาจจะต้องมีการแยกรายละเอียดในเรื่องของสาเหตุให้ชัดเจนนะคะอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณสำหรับข้อเสนอแนะของท่านนะคะ ส่วนในกรณี ประเด็นนะคะในเรื่องของ รายจ่ายเงินคงคลังนะคะอันนี้ แปดหมื่นกว่าพันล้าน แปดหมื่นสามพันกว่าล้านเนี่ยนะคะก็ เราก็คงขออนุญาตนำเรียนว่าในส่วนของ การใช้จ่ายเงินคงคลังเนี่ยเป็นกรณีที่จะสืบเนื่องมาจากกรณีที่ การตั้งงบประมาณไว้อาจจะขออนุญาตนำเรียนประเด็นต่อเนื่องกับของท่านท่านนายแพทย์เจตด้วยนะคะว่า ในเรื่องของการตั้งงบประมาณโดยเฉพาะในส่วนของงบกลางต่างๆเนี่ยค่ะ ทางกรมบัญชีกลางเองเนี่ยนะคะในฐานะที่ดูแลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินงบกลางเราก็ได้มีการประมาณการนะคะในการที่จะขอรับจัดสรรเงินงบประมาณประจำปีจากสำนักงบประมาณเนี่ย ให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงพอสมควรค่ะท่านเพียงแต่ว่าในกระบวนการขั้นตอนของการพิจารณาจัดสรรงบประมาณเนี่ยเราก็จะถูกตัดงบประมาณลงนะคะแล้วก็ได้รับการพิจารณาจัดสรรงบประมาณตามตามที่ตัวเลขที่เรามีอยู่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้าน เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือคือตั้งแต่ตอนที่เราได้รับจัดสรรมันก็จะไม่พอจากประมาณการที่เราที่เราคิดเอาไว้อยู่แล้วค่ะท่านทำให้ส่วนหนึ่งก็จำเป็นจะต้องมีการมาของบประมาณเพิ่มเติมซึ่งในกระบวนการในการของงบประมาณเพิ่มเติมเนี่ยค่ะทางกรมบัญชีกลางเองก็จะได้มีการประสานงานกับสำนักงบประมาณเช่นเดียวกันนะคะว่าโดยเฉพาะในช่วงปลายปีอย่างที่ท่านได้กรุณานำเรียนนะคะซึ่งมันเป็นความจำเป็นว่าเราต้องมีการประมาณการในช่วงนั้น อย่างอย่าง ถี่ถ้วนนะคะแล้วก็เคร่งครัดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ประเด็นหนึ่งที่เราได้รับการชี้แจงจากสำนักงบประมาณก็คือวงเงินยังมีจำกัดแล้วก็อาจจะต้องมีการรอรายการที่จะใช้จ่ายกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนทำให้สำนักงบประมาณเองก็ไม่สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้กับเราได้ ก็เป็นที่มาของการขอใช้จ่ายเงินคงคลังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ ป้องกันความเดือดร้อนนะของข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะให้มีการได้รับสวัสดิการที่ควรจะได้รับเนี่ยตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะอันนี้ขออนุญาตนำเรียนท่านในส่วนของเรื่องของเงินกันไว้เบิกต่างๆนะคะท่าน ค่ะในส่วนของประเด็นขออนุญาต ประเด็นซักถามของท่านท่านนายแพทย์เจตนะคะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ได้นำเรียนในภาพรวมไปไปด้วยแล้วนะคะในเรื่องของ การที่จะ ขอใช้เงินคงคลังต่างๆหรือว่าความจำเป็นต่างๆว่าเราควรจะตั้งงบประมาณให้มันใกล้เคียงกันนะคะรวมถึงในกรณีข้อเสนอแนะของ ท่านท่านปานเทพกล้านรงค์ลานขออนุญาตค่ะที่ที่ ได้เอ่ยชื่อท่านนะคะในประเด็นต่างๆที่ท่านได้กรุณาพูดถึงในเรื่องของรายรับนะคะในเรื่องของว่าควรจะมีการ พิจารณานะคะให้ความสำคัญกับภาษีต่างๆที่อาจจะ ยังมีการจัดเก็บได้น้อยเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษีมรดกภาษีที่ดินหรือว่า capital gain ต่างๆเนี่ยนะคะส่วนนี้ทางกรมบัญชีกลางคงต้องขออนุญาตรับไปนำเสนอในเชิงของนโยบายด้วยนะคะท่านแล้วก็ ในส่วนของภาษีรัฐวิสาหกิจอันนี้ก็ ส่วนหนึ่งที่นำเรียนไปสักครู่ค่ะว่ามีการ จัดเก็บในรูปของได้ในลักษณะของเงินปันผลอยู่ด้วยนะคะท่านแล้วก็ในส่วนของ รายได้จากเงินกองทุนต่างๆในส่วนของเงินกองทุนนำเรียนท่านค่ะว่าในส่วนของกระทรวงการคลังเองเนี่ยเรามีคณะกรรมการ ที่ดูแลในเรื่องของ ทุนหมุนเวียนนะคะแล้วก็มีพระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียนพอศอสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดที่กำกับการดำเนินการอยู่แล้วก็ มีการ พิจารณานะคะมีการ พิจารณาในการที่จะ นำเงินที่มันเหลือจ่ายจริงๆนะคะจากทุนหมุนเวียนเนี่ยนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินอยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นมาตรการที่เราดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะท่านอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านในส่วนของ รายได้จากเงินกองทุนซึ่งกระทรวงการคลังเองก็คงจะ รับไปพิจารณาเพิ่มเติมในกรณีสำหรับ ทุนหมุนเวียนที่ที่จะดำเนินการในระยะต่อๆไปค่ะท่านขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นค่ะขอบคุณค่ะ